สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาเก็บเมล็ดฟ้าทะลายโจร เมล็ดของฟ้าทะลายโจรจะอยู่ในฝักค่ะ ฝักไหนที่เป็นสีน้ำตาลเข้มก็จะแตกเมล็ดก็จะร่วงออกมา แต่ฝักไหนที่แก่แล้วฝักยังมีสีเขียวอยู่ เมล็ดก็ยังไม่ร่วงออกมา หักเลยค่ะ แม่มะลิซ้อนจะหักไปผึ่งไว้ ผึ่งลม เมื่อแห้งแล้วก็จะนำเมล็ดออกใส่ตู้เย็นไว้นะคะ นำเมล็ดออกใส่ตู้เย็นไว้ใช้เพาะได้เป็น10 ปีเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นฟ้าทะลายโจรที่มีฝักแล้วก็มีเมล็ดที่แก่แล้ว นี่เห็นไหมคะ ฝักสีน้ำตาลอ่อนที่แก่แล้วก็เริ่มแยกแล้ว พอเป็นสีน้ำตาลเข้มก็จะแตกร่วงลงพื้นเลยค่ะ แม่มะลิซ้อนก็จะเก็บจากนี้ แล้วก็ไปผึ่งไว้ แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็น แล้วก็จะเพาะเลย เพาะสดๆเลยนะคะ ลำต้นที่เราหักกิ่งออกก็สามารถแตกยอดแตกใบออกได้อีกครั้งหนึ่ง รดน้ำก็จะแตกยอดอ่อน แล้วก็ใบก็จะแก่ นี่ก็จะเป็นฝักและเมล็ดฟ้าทะลายโจร ที่แม่มะลิซ้อนจะไปเก็บเมล็ดเก็บไว้แล้วก็จะนำมาเพาะ ก่อนที่จะเพาะเมล็ดฟ้าทะลายโจรก็ต้องเตรียมกระถางก่อนนะคะ แม่มะลิซ้อนจะปลูกใส่กระถาง7นิ้ว นี่จะเป็นกระถาง7นิ้ว ซึ่งก้นกระถางรูจะกว้างมาก แม่มะลิซ้อนใช้ใบไม้สดรองก้นกระถาง ก็จะเป็นใบหูเสือ หรือว่าใบไม้ชนิดอื่นใบอะไรก็ได้ จะเป็นใบไม้แห้งก็ได้ รองก้นเพื่อไม่ให้ดินไหลออก แล้วก็เพื่อเป็นการระบายน้ำ ส่วนผสมของดินนะคะ ดินร่วน1ส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วน แกลบ1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วน แล้วก็กาบมะพร้าวสับอีก1ส่วน ดินที่ผสมที่เป็นก้อนโตๆก็วางไว้ที่ก้นกระถาง เพื่อเป็นการระบายน้ำ แล้วก็เป็นการ ย่อยสลายเป็นปุ๋ยหมักให้กับฟ้าทะลายโจรในอนาคต ก็ใส่ดินให้เต็มกระถางเลย เพราะว่าแม่มะลิซ้อนใส่ ใบไม้สดที่ก้นกระถางประมาณ1ใน3ของกระถาง ก็ต้องใส่ดินให้เต็ม เพราะว่าในอนาคตอีกประมาณ 2-3 สัปดาห์ ใบไม้สดก็จะยุบตัวลงเป็นปุ๋ยหมัก ดินก็จะเคลื่อนตัวลง เราก็ต้องใส่ดินให้เต็ม ถ้าดินยุบตัวลงนะคะ เราก็เติมดินได้ ไม่มีปัญหาอะไร ดินส่วนที่ละเอียดก็เอาไว้ด้านบน ถ้าท่านใดไม่มี ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้ ปุ๋ยคอกก็จะเป็นมูลสัตว์ต่างๆ มูลก็คือขี้แหละค่ะ ขี้วัว ขี้ควาย ขี้เป็ด ขี้ไก่ได้หมด มาผสม1ต่อ1ตามอัตราส่วนที่แม่มะลิซ้อนบอกไว้ นี่ก็จะเป็นเมล็ดลำไยที่นำไปทำปุ๋ยหมักนะคะ ก็วางไว้ข้างกระถางเลย แล้วเราก็มาเพาะ เมล็ดฟ้าทะลายโจรกัน แม่มะลิซ้อนก็จะเด็ดฝักของฟ้าทะลายโจรบริเวณนี้เพาะเลยนะคะ เห็นไหมฝักของฟ้าทะลายโจรที่เป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วไม่ได้เก็บ มันจะแตกออกมาแตกออกเป็นแฉกเลยค่ะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะ นำฝักที่ยังไม่สีน้ำตาลเข้มเท่าไหร่ นี่เห็นไหมคะ เอาฝักมาแกะเมล็ดออก เมล็ดจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ ก็จะวางลงบนกระถาง วางลงบนกระถางทั้งเมล็ดทั้งเปลือกฝักเลย นี่เมล็ดนี้ก็แก่แล้ว แต่เปลือกยังไม่แห้ง เป็นสีน้ำตาลก็ยังไม่แตกออก ก็จะนำใส่กระถาง แกะใส่กระถางเลย นี่ก็จะเป็นฝักและเมล็ดฟ้าทะลายโจรที่เป็นสีน้ำตาลแล้วก็แห้งแตกร่วงลงพื้น แม่มะลิซ้อนก็กวาดมากองไว้ ก็เพาะเลยค่ะ เนี่ยทั้งฝักทั้งเมล็ดกองอยู่ ก็แตกลงพื้นเนี่ย แตกลงพื้นจากต้นนี้แหละค่ะ ก็กวาดก็จะมีทั้งเศษดินเศษใบไม้แห้งนะคะ ก็โรยลงกระถางเลย เพาะง่าย เพาะเมล็ดฟ้าทะลายโจรเพาะไม่ยาก โรยลงกระถางนะคะ เนี่ย ก็เก็บให้หมด บริเวณพื้นเนี่ย ฟ้าทะลายโจรจะร่วงลงเสียดาย เมล็ดก็จะปนอยู่กับฝุ่นกับดิน ที่อยู่ตรงพื้นปูนนี้แหละค่ะ เก็บให้หมดเลย เมล็ดจะเมล็ดสีน้ำตาลอ่อนๆ เมล็ดเล็กๆนะคะ แล้วก็เกลี่ยหน้าดิน พอให้กลบ เมล็ด ฟ้าทะลายโจรนะคะ ฝักของฟ้าทะลายโจรที่แห้งๆก็ถือโอกาสให้เป็นปุ๋ยหมักเลย แล้วก็รดน้ำทุกวันจะรดเช้าหรือเย็นก็ได้ นะคะ แล้วก็วางไว้แถวร่มลำไร ฟ้าทะลายโจรจะไม่ชอบแดดจัดนะคะ ฟ้าทะลายโจรจะชอบร่มลำไร หลังจากนั้น ผ่านไปประมาณ2เดือนนะคะ ไปดูกันว่า ฟ้าทะลายโจร จะเป็นอย่างไร ก็เสียดายที่แม่มะลิซ้อนไม่ได้ถ่ายคลิปตอนที่ฟ้าทะลายโจรงอกใหม่ๆ ก็มาถ่ายคลิปตอนครบ2เดือนฟ้าทะลายโจรโตแล้ว ก็จะมี ผักชีใบเลื่อยปนอยู่ด้วย ผักชีใบเลื่อยนี้เกิดจาก เมล็ดของผักชีใบเลื่อยร่วงลงบนกระถางฟ้าทะลายโจรนะคะ อะไรเกิดอะไรงอกก็ให้เขางอกด้วยกัน ผักชีใบเลื่อยก็จะชอบร่มลำไรเช่นกัน ฟ้าทะลายโจรก็จะชอบร่มลำไรเช่นกันนะคะ คุณสมบัติสรรพคุณของฟ้าทะลายโจรเนี่ย จะแก้ไข้ แก้ไอ แก้เสมหะ แก้หวัด รักษาโรค แก้ท้องเสีย ท้องร่วง แก้ปวดท้อง แล้วก็ต่อมทอนซิลอักเสบ คุณสมบัติสรรพคุณของฟ้าทะลายโจรช่วยระงับยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็เชื้อไวรัสไม่ให้เจริญเติบโต ในร่างกายของเรา ฟ้าทะลายโจรยังช่วยรักษาโรคโควิด-19 ที่ เป็นอาการไม่ รุนแรง อาการเริ่มแรกไม่รุนแรง ช่วยรักษาโรคโควิด-19 ได้ เฉพาะอาการที่ยังไม่ลงปอดนะคะ อาการเริ่มต้น แต่การที่จะกินฟ้าทะลายโจรให้เป็นยานั้นต้องอยู่ในความควบคุมของแพทย์และเภสัชกร คอยแนะนำควบคุมนะคะ อย่าไปรับประทานเอง เพราะว่าถ้ารับประทานฟ้าทะลายโจรเองจะมีผลต่อ ตับและต่อไตได้ การจะ รับประทานฟ้าทะลายโจรกินฟ้าทะลายโจรเป็นยานะคะ ต้องอยู่ในการกำกับดูแลของแพทย์และเภสัชกรเท่านั้น วันนี้แม่มะลิซ้อนมาบอกวิธีการเก็บเมล็ดฟ้าทะลายโจร การเพาะเมล็ดฟ้าทะลายโจร และก็การ กินยาฟ้าทะลายโจรว่ากินยังไง หากชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ